สำหรับเย็นนี้ก็เอาสักหน่อยครับ เย็นวันพุธที่ 24 มกราคม 2567 ครับผม วันนี้เป้าหมาย 2 เก่าพระตำหนักครับ เก่าแรกก็ผ่านมาแล้วครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้นเก่าปากคาครับผม โอ้ เอาเรื่องเหมือนกันครับ ฟังเสียงหายใจนี่รู้เรื่องครับ เหนื่อยสุดๆ หัวใจก็แตะโน่นแล้วครับ 4 บวกบวกเลยครับ คุมหัวใจไม่อยู่จริงครับ ขึ้นหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนหัวใจน้ำหนัก โอ้โห แย่ครับ ร่างกายแย่มากครับช่วงนี้ครับ รู้เรื่องครับ ปั่นอย่างนี้ครับ ตามพวกไม่ทันแน่นอนครับ พวกเอาเสือหมอบมาครับ ไปโน่นแล้วครับ หายไปในกลีบเมฆแล้วครับ ผมนี่ตามไม่ทันแล้วครับวันนี้ครับ โอ้โห ฟังเสียงหายใจรู้เรื่องครับ รู้เรื่องครับ เฟืองมีเท่าไหร่ยัดใส่ให้หมดแล้วครับ ตอนนี้ไม่เหลือแล้วครับ โอ้โห อ่อนแอมากครับ ร่างกายช่วงนี้กรอบจริงๆครับ มีผลอย่างมากครับผม ก้มหน้ากดอย่างเดียวครับ เหงื่อก็ไหลเป็นโจ๊กเลยครับ เช้าก่อนจะออกมาปั่นก็ ชั่งน้ำหนักตอนเช้าน้ำหนักแตะไปโน่นแล้วครับ 67 แล้วครับ โอ้โห ขึ้นมาอย่าง เกือบ 5 โลครับ ไม่ไหวจริงๆครับ ขึ้นมา 5 โลนี่มีผลเยอะมากครับ ดูโซนหัวใจก็สีบวกๆตลอดทางเลยครับ โอ้ จริงๆครับ คุมไม่อยู่จริงๆครับโซนหัวใจ ต้องค่อยๆฟื้นฟูร่างกายครับ แบบนี้ไม่ไหวครับ ปล่อยไว้ นานๆไม่ไหวแน่นอนครับ ต้องค่อยๆ ฟื้นร่างกายครับ ให้กลับมาเหมือนเดิมอีกครั้งครับผม โอ้โหรู้เรื่องครับรู้เรื่อง เจอเข้าไปแบบนี้รู้เรื่องครับผม นี่เรากำลังเข้าเขตบ้านป่าคานะครับ โอ้โหกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ไม่ธรรมดาครับ ชนิดที่ว่าเหงื่อไหลเป็นโจ๊กครับ หัวใจก็แตะไปโน่นนะครับ170บวกๆครับโอ้โห รู้เรื่องครับรู้เรื่อง ปั่นแบบนี้ตามพวกไม่ทันแน่นอนครับ พวกหายไปในกลีบเมฆแล้วครับ ขนาดอากาศเย็นๆนะครับเหงื่อนี่ไหลเป็นโจ๊กเลยครับตอนนี้ครับ ชุ่มไปทั้งตัวแล้วครับ รู้เรื่องครับรู้เรื่อง กล้องแบตเตอรี่ก็ เตือนแล้วครับแบตเตอรี่ที่กล้องก็เตือนมาแล้วครับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วครับ แบตเตอรี่น่าจะไม่พอแล้วครับวันนี้ ลืมชาร์จมาครับ เท่าไหร่เท่านั้นครับผม โอ้โหสุดจริงครับ เหลืออีกเนินหนึ่งครับ มีเสียงหมาไล่ต่างหากครับผมโอ้โห มาไล่กันตอนขึ้น เขานี่สุดจริงๆครับ ดีนะครับที่มันไล่ไม่ไกลนะครับ โอ้โหปั่นแบบนี้นี่รู้เรื่องจริงครับ ร่างกายเรานี่ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วครับแบบนี้ครับ ต้องกระตุ้นแล้วครับต้อง ฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวเสร็จสีสันดอยตุงนี่ก็ต้องจัดให้เต็มแล้วครับ ต้องจัดเต็มคาราเบลสักหน่อยครับผม ไม่งั้นนี่โดนเชือดแน่นอนครับ ไปเส้นทางไหนก็โดนเชือดแน่ครับแบบนี้ครับ แย่มากครับร่างกายแบบนี้ครับไม่ไหวครับไม่ไหวครับ รู้เรื่องครับรู้เรื่อง ปกติเราขึ้นสายเก่าแบบนี้นี่2เก่านี่ยังเหลือ2ใบปั่นสบายๆครับวันนี้มีเท่าไหร่ยัดใส่ให้หมดแล้วครับเบื้องหลังไม่เหลือสักใบครับ เนินนี่ก็ 20% ได้นะครับ ไม่ธรรมดานะครับ แต่ว่าไม่ยาวนะครับ แต่ยอมรับเลยครับว่าโอ้โหร่างกายเรานี่ แย่จริงๆครับ อ่อนซ้อมไปหน่อยครับช่วงนี้ครับ ไม่ต่อเนื่องก็แบบนี้แหละครับ ก็บอกกันแล้วว่าจักรยานไม่มีทางลัดแน่นอนครับ วันที่บันไดที่เราอ่อนซ้อม การซ้อมไม่ต่อเนื่องนี่รู้เลยครับร่างกายเรานี่หลอกไม่ได้ครับยิ่งภูเขานี่ไม่เคยโกหกใครครับ รับรู้ด้วยตัวเองนะครับ ว่ามันสุดจริงๆครับ โอ้โห แรงกดนี่ หายไปไหนหมดไม่รู้ครับ ตอนนี้มีแต่แรงใจเท่านั้นครับที่จะพาเราไปถึงที่หมายครับ กัดฟันครับกัดฟันครับผม ถ้าไม่กัดฟันนี่ตามไม่ทันแล้วครับตามพวกไม่ทันแน่นอนครับ พวกไปไหนแล้วไม่รู้ครับ หายเข้าไปในกลีบเมฆแล้วครับโอ้โหตามยังไงก็ไม่ทันแล้วครับ ไม่ว่ากันครับวันใดที่เราอ่อนแอก็ย่อมเป็นเหยื่อให้เขาเขมือบแน่นอนครับ ตอนนี้ขออยู่อย่างหนูไว้ก่อนครับ เดี๋ยวถ้าร่างกายเราฟิตกลับมาเมื่อไหร่จะเป็นราชสีห์อีกทีหนึ่งครับผม โอ้โหรู้เรื่องครับรู้เรื่อง เหงื่อนี่ไหลเป็นโจ๊กครับ เสียงหายใจก็ไม่ต้องพูดถึงครับ โอ้โหสถานไปทั้งดอยแล้วครับเสียงหายใจครับ หอบมากครับ หัวใจก็แตะนู่นนะครับ4บวกบวกครับ170กว่านะครับ โอ้โหสุดจริงๆครับรู้เรื่องครับรู้เรื่อง แบบนี้นี่ปล่อยต่อเนื่องไม่ได้ครับต้องซ้อมอย่างต่อเนื่องแล้วครับเสร็จงานสีสันนี่ต้องจริงๆจังๆแล้วครับไม่งั้นไม่ไหวแน่นอนครับตามพวกไม่ทันแน่นอนครับตามพวกไม่ทันแน่นอน ยิ่งทางลาด100 กว่าโลนี่รับรองครับ ทั้งตะคริว ทั้งคุมโซนหัวใจไม่อยู่แน่นอนครับถ้าเจอสภาพแบบนี้นะครับ ไปก็อร่อยแล้วครับ แต่ขอเวลาไม่นานครับ เดี๋ยวจะเข้าสู่โหมด การซ้อมต่อเนื่อง วินัยต้องมาก่อนครับ ช่วงนี้ยังมีภารกิจหลายอย่างครับ ที่ยังไม่ลงตัว เดี๋ยวขอจัดสรรเวลาอีกนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะทำน้ำหนัก รีดน้ำหนักหน่อยครับ น้ำหนักขึ้นมา5 เกือบ 6 โลครับ โอ้โห รู้เรื่องครับ สุดจริงๆครับ แค่ระยะเวลา 2 เดือนนะครับ น้ำหนักขึ้นมา 5 โล เกิดจากการที่เรา ไม่ได้ซ้อมอย่างต่อเนื่องครับ แล้วก็การรับประทานอาหารค่อนข้างที่จะ เจอแต่งานอย่างเดียวครับช่วงนี้ มีแต่งานมงคลงานบุญ ไปหมดครับ ผลสุดท้ายก็ อย่างสภาพที่เห็นแล้วครับ อืดมากครับตอนนี้ครับ ไม่ว่ากันครับ ไม่ว่ากันครับ มันอยู่ที่การกระทำของเราเองครับ เมื่อเราอ่อนซ้อม เมื่อเราไม่มีวินัยกับตัวเอง เราก็ต้องน้อมรับสภาพนั้นครับผม อย่าไปโทษใครครับ เพราะร่างกายเราเป็นเครื่องพิสูจน์อยู่แล้วครับว่า เราทำอย่างไรเราย่อมได้อย่างนั้นครับผม ก็ต้องมาวางแผนกันใหม่ครับ เดี๋ยวต้องกำจัดของเสียในร่างกายออกมาให้เต็มที่ก่อนครับ ขยับน้ำหนักลงไปที่เวทเดิมของตัวเองก่อนที่จะขึ้นมา 5 โลนะครับ ต้องคุมน้ำหนักหน่อยครับ ไม่งั้นคุมหัวใจไม่อยู่อีกต่างหากครับ โอ้โห รู้เรื่องเลยครับ รู้เรื่องครับ 5 โลนี่เห็นผลชัดเจนครับ ไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดาบอกเลยครับว่า สุดจริงๆครับ เนี่ยครับ เรากำลังจะ ผ่านแยกสปอ.หรืออำเภอแม่ฟ้าหลวง หรือเขตอบต.แม่ฟ้าหลวงนะครับ ตรงหน้าบ้านขาแหยงพัฒนา เพื่อที่จะไป ผ่านหน้าพระตำหนักดอยตุงนะครับ แต่สังเกตแล้วนะครับ แบตเตอรี่ที่กล้องน่าจะไม่พอนะครับ เท่าไหร่เท่านั้นนะครับผม จริงๆอยากจะปั่นให้จบทริปนี้เลยนะครับ แต่ดูแล้วแบตเตอรี่ ไม่น่าจะพอแล้วครับ กับการใช้เวลานะครับ เพราะเมื่อกี้ผมขึ้นมาดูแบตเตอรี่เหลือไม่ถึง 40% นะครับ ดูแล้วไม่น่าจะไม่พอแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่กล้อง แบตเตอรี่คนก็เหมือนกันครับใกล้จะหมดแล้วครับโอ้โห รู้เรื่องครับรู้เรื่องครับ เดี๋ยวต้องกระตุ้นแบตเตอรี่หน่อยแล้วครับอย่างนี้ไม่ไหวครับ ขาดความต่อเนื่องนี่รู้เลยครับร่างกายเสื่อมไปเยอะเลยครับ การที่เราไม่มีวินัยในการ ซ้อมต่อเนื่องก็เห็นผลได้ชัดเจนครับสัมผัสได้ด้วยตัวเราเองแล้วครับผม แต่ก็มี ภารกิจที่ต้องทำก็ เลี่ยงไม่ได้นะครับก็จำเป็นนะครับผม แต่พอภารกิจมันซาลงเราก็ต้องกลับมา ทำร่างกายให้เรา ฟิตซ้อมให้ดีนะครับ เพื่อสุขภาพตัวเองนะครับผม นี่เราก็กำลังจะผ่าน ทางหลวงชนบทนะครับ ของกรมทางหลวงนะครับ เนินนี้ก็ ไม่ธรรมดานะครับ10 กว่าเปอร์เซ็นต์บวกๆครับ ยิ่งพระธาตุพระตำหนักนี่ ขึ้นสายเก่านี่ผมนี่รู้เรื่องครับรู้เรื่องเมื่อก่อนนี่เส้นนี่ขนมหวานเลยครับ แต่พอพักหลังนี่โอ้โห สุดจริงๆครับ พระธาตุนี่ไม่ได้ไปเยือนนานแล้วครับช้างมูกพระธาตุนี่ต้องหาเวลาสักวันครับ เอาร่างกาย ไปสัมผัสความเหนื่อยสักหน่อยครับ ขอเวลาอีกสักนิดหนึ่งครับผม เดี๋ยวจะเริ่มเข้าสู่โหมดปกติของตัวเองแล้วครับ ถามว่าปั่นจักรยานเหนื่อยแล้วได้อะไรครับ ก็ได้ความสุขทางใจไงครับ เราชอบแบบไหนเราสนุกกับตรงไหน เราจะลืมมันเองครับว่ามันเหนื่อยหรือมันยากหรือมันมีอุปสรรค มันอยู่ที่ความชอบแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ ชอบแนวไหน ก็ ทำแนวนั้นไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็ถือว่าเป็นที่สุดแล้วครับ สุดจริงครับสุดจริงเนินนี้ก็ยังมี 10% นิดๆนะครับ ไม่ธรรมดาครับ รู้เรื่องครับรู้เรื่องครับ นานๆได้ขึ้นมาทีหนึ่งนี่รู้สึกว่า ระยะทางมันเหมือนไกลนะครับแต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ ระยะทางมันเท่าเดิมครับ แต่ร่างกายเราเนี่ยครับ มันถดถอยลงครับ ถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้ไม่ดีแน่นอนครับ สุขภาพก็ต้องดูแลกันไปครับ อย่าให้เวลา มาทำลายสุขภาพเราได้ครับ ต้องพยายามรักษา ให้ดีที่สุดครับ เพราะถ้าเรามีสุขภาพที่ดี ก็มีชัยไปกว่าครึ่งครับการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับ เป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาครับผม คนที่ มีสุขภาพที่ดี คุณย่อมมีโอกาสที่จะทำความฝันได้อีกหลายอย่างครับ แต่สำหรับคนที่ป่วยความฝันและความหวังเดียวเขาคืออย่างเดียวครับ คือเขาต้องการหายป่วย ฉะนั้นแล้ว เราจงรักษาสุขภาพของเราไว้ให้ดีที่สุดครับ อย่าให้ต้องล้มป่วยครับ เพราะไม่งั้น คุณจะไม่ได้ทำในสิ่งที่คุณฝันครับ ถ้าคุณสุขภาพดีคุณมีสิทธิ์ที่จะฝันมีสิทธิ์ที่จะไปได้อีกไกลครับ ไม่ว่าคุณจะฝันเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณยังมีโอกาสได้ทำครับแต่ถ้าสุขภาพไม่ดีคุณป่วย เจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ยครับ คุณก็ได้แค่ฝันเรื่องเดียวแล้วครับมีความหวังเดียวคือ อยากให้ตัวเองหายป่วย แต่ก่อนที่เราจะป่วยเราควรที่จะรักษาสุขภาพดีๆของเราไว้ครับ เมื่อวันนี้สุขภาพเรายังดีอยู่ต้องรักษาให้ดีที่สุดครับ อย่าให้มันเสื่อมโทรมตามกาลเวลาครับอย่าให้โรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนครับ สละเวลาวันละนิดของท่านที่มีค่าของท่านแบ่งให้กับตัวเองบ้างครับ มาครับมาครับมาหัดออกกำลังกายด้วยกันครับ ไม่ว่าคุณจะเดินจะวิ่งจะปั่น ได้หมดครับ แค่คุณออกมาขยับเท่ากับคุณออกกำลังกายแล้วครับ แบ่งเวลาให้ตัวเองบ้างครับ การที่มีสุขภาพที่ดีผมว่ามันมี เหมือนคุณมีสมบัติที่ล้ำค่าอยู่ในตัวคุณแล้ว โอ้ตอนนี้ก็ได้พักขาไปครับ กดมาตลอดครับก็ต้องส่งเนินนิดนึงครับผม เดี๋ยวสักครู่เราก็จะผ่านตรง กองรักษาการนะครับหรือว่าทหารยืนตรงนะครับผม อยู่ด้านหน้าเราครับฝั่งขวามือนะครับ นี่ครับกองรักษาการ ในพื้นที่เขาจะเรียกว่าทหารยืนตรง แบตเตอรี่กล้องก็เตือนนะครับ ใกล้จะหมดนะครับ น่าจะเหลืออีกไม่ถึง 2-3 นาทีนะครับ เท่าไหร่เท่านั้นครับผม ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่กล้อง หรือแบตเตอรี่คนก็พอๆกันแล้วครับ ใกล้จะหมดเหมือนกันครับผม โอ้โหรู้เรื่องครับรู้เรื่องครับ โอ้โหเหงื่อนี่ไหลเป็นโจ๊กครับ ทั้งตัวนี่ชุ่มไปด้วยเหงื่อแล้วครับเปียกหมดแล้วครับผม เดี๋ยวเวลาไหลลงนี่คงเย็นพอสมควรแล้วครับอากาศก็เย็นอยู่แล้วครับผม แล้วก็เจอ คราบเหงื่อที่ เกาะอยู่ในตามเสื้อผ้าเรานะครับเสื้อปั่นโอ้โหรู้เรื่องครับกระทบกับลมโอ้โหเย็นสบายเลยครับ ถือว่าเย็นเจี๊ยบเลยละกันนะครับ พระอาทิตย์ก็ใกล้ตกดินแล้วครับ กดอย่างเดียวครับไม่ว่ากันครับผม มีเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นละครับ เพราะยังไงวันนี้ตามพวกไม่ทันแน่นอนครับพวกหายไปในกลีบเมฆแล้วครับ โอ้รู้เรื่องครับรู้เรื่องครับวันใดที่เราอ่อนแอ ก็ย่อมเป็นเหยื่อ ถ้าไม่อยากเป็นเหยื่อ ก็ต้องเข้าโหมดที่ มี วินัยให้กับตัวเองนะครับ สุขภาพดีไม่มีขายครับอยากได้ต้องทำเองครับ มาครับมาครับเชิญครับเชิญครับสุขภาพดีๆอยู่ที่มือท่านอยู่ที่เท้าของท่าน อยู่ที่ตัวของท่านนะครับผมไม่มีใครทำแทนท่านได้ครับผม เงินทองไม่มีก็ยังพอหยิบยืมกันได้ครับสุขภาพดีๆไม่สามารถแบ่งปันกันได้นะครับนอกจากท่านจะทำเองนะครับ